ก็ถือว่าภาพรวมในสนามที่สองก็เป็นที่พอใจนะครับ ว่าเราก็ได้ปรับปรุง ดีขึ้นนะครับ ทั้งในรูปแบบของการเล่นในเรื่องของความเป็นทีม รวมทั้งในส่วนของวัฒนธรรมของทีมเราก็กลับมาเล่นกันอย่างสนุกนะครับ แล้วก็มีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ทำให้ได้เป็นที่ยอมรับนะครับของแฟนกีฬาวอลเลย์บอล ผลการแข่งขัน ในส่วนของที่ชนะก็ชนะถึงสองทีมนะครับ ก็เป็นไปตามเป้าที่เรานึกไว้ในใจนะครับ ว่าเราน่าจะได้สัก สองทีมนะครับในครั้งนี้นะครับในส่วนของการเตรียมข้างหน้าก็คง ต้องให้นักกีฬาได้พักสักระยะหนึ่งนะครับ และพรุ่งนี้ก็คงกลับมาซ้อมกันต่อตามที่โค้ชได้วางแผนไว้ ก็เราก็คิดว่าเราพยายามนะครับที่จะ ทำให้สนามสามก็เป็นสนามที่ที่ที่ดีที่ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ได้บอกกับโค้ชไว้แล้วว่า ก็ขอให้ได้เตรียมความพร้อมไว้สำหรับ ในสนามสุดท้ายก็คือรอบชิงชนะเลิศด้วย ที่จะมาแข่งที่บ้านเรานะครับ เพราะนั้นอะไรที่ก็ต้องคงต้องวางแผนล่วงหน้าไปทั้งใน เลกที่สามและก็ในส่วนของการชิงชนะเลิศ ก็ต้องขอบคุณแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ที่ตามให้กำลังใจ และก็ทำให้ ทีมของเรามีขวัญกำลังใจกลับมาสู่ทีมที่เป็นที่พวกเราต้องการกันนั้นได้ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามให้กำลังใจกับทีมของเราต่อไปนะครับ
ได้ครับเออพูดถึงการเตรียมการเป็นเจ้าภาพสนามสุดท้ายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับนายครับ
สำหรับการเตรียมเป็นเจ้าภาพสนามสุดท้าย เราก็ได้ประสานกับทาง เอฟ ไอ บี นะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก และก็ทาง volleyballworld นะครับในการเตรียมรายละเอียดนะครับในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคเรื่องของ การจัดสรรสถานที่ต่างๆนะครับ รวมทั้งการขายบัตรในขณะนี้เราก็ได้ได้เปิดขายบัตรไปแล้ว ในส่วนที่ สำหรับบัตรราคา สองพันแปดร้อย กับ สี่พัน เนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่จำนวนไม่มากก็คง วันสองวันนี้นะครับก็คงจะได้เปิดขายได้นะในในขณะนี้ทาง เอฟ ไอ บี ก็ได้ให้ผังมาแล้วนะครับให้ผังกันเรามาแล้วก็ก็เรียนกับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับว่า ผมว่าประเทศไทยเรา ของไทยเราเนี่ยโชคดีนะครับ บัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ยถือว่าถูกที่สุดนะครับในทุกประเทศที่จัดวอลเลย์บอลมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ท่านได้ช่วยสนับสนุนงบประมาณมาให้สำหรับเป็นค่าจัดการแข่งขัน ทางสมาคมเองก็ไม่ได้หวังกำไรนะครับทางรัฐบาลก็อยากจะให้แฟนกีฬาวอลเลย์บอลได้เข้าไปชมในสนามกัน เราก็เลยคิดอัตราในราคาที่ถูกนะครับเท่ากับ เท่ากับการแข่งขัน วี เอ็น แอล เมื่อปีที่แล้วนะครับในรอบในรอบในรอบที่เราจัดเป็นเจ้าภาพในปีที่แล้ว ก็ขอ ขอบคุณสำหรับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ได้ซื้อตั๋วไปแล้ว แล้วก็จากการที่เรารู้ได้ประเมินเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คู่ไทยนี่แน่นอนครับก็หมดแล้วนะครับหมดทุกทุกที่นั่ง แต่ว่าในคู่อื่นๆเนี่ยเราก็ได้เห็น ความเป็นเมืองกีฬาวอลเลย์บอลของเราว่า แฟนกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยดูกีฬาวอลเลย์บอลและก็มีแฟนคลับของหลายๆประเทศนะครับทำให้บัตรที่ในคู่อื่นๆเนี่ยก็บางคู่ก็เต็มรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็ก็ขายหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมคิดว่าภาพที่จะออกไปสู่สายตาภายนอกเนี่ยเป็นภาพที่ดีครับเราได้รักษาวัฒนธรรมของความเป็นเมืองวอลเลย์บอลของเราไว้ได้นะครับ
มีข่าวมาเรื่องอ่าสนามสุดท้ายค่ะเรื่องแมตช์พิเศษข้อเสนอ
ครับสำหรับแมตช์พิเศษเนี่ยในขณะนี้เนี่ยคงต้องรอหน่อยนะครับรอสักนิดหนึ่งนะครับต้องรอคุยกับทาง volleyballworld นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเทคนิคเรื่องของการต้องเตรียมสนามนะครับไปเวลามันค่อนข้างจะจำกัดรวมทั้งทีมที่จะ เข้าร่วมการแข่งขันเป็นนัดพิเศษเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีทีมไทยหรือทีมไหนบ้างนะครับหรือว่าทีมไหนที่พร้อมที่จะเล่นหรือไม่เล่นเพราะว่าส่วนใหญ่ทีมที่มาแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็เป็นทีมที่ได้โควต้าโอลิมปิกแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นเขาก็ต้อง คงจะต้องดูเขาว่าเขาวางแผนสำหรับการเตรียมตัวในการฝึกซ้อมของเขานะครับเขาจะมีเวลาให้กับเราในการแข่งขัน นัดพิเศษหรือไม่นะครับส่วนนัดพิเศษเราถ้าถ้าจะมีเนี่ยก็คงเป็นวันที่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสองคู่แรกซึ่งซึ่งขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อทราบแปดทีมแล้วเนี่ยเราคงจะมีความชัดเจนในเรื่องของการจัดนัดพิเศษเราพยายามครับที่จะให้มีให้ได้นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยเราแต่ว่าเราก็เข้าใจข้อจำกัดของ ทีมต่างๆรวมทั้งข้อจำกัดของทาง volleyballworld ด้วยครับ